บ่มีหยังหลายพี่น้องปลากระป๋องมื้อนี้ กับ ปลากระป๋องกับพริกมื้อนี้พี่น้องได้กินปลากระป๋องกับพริกมื้อนี้แซ่บๆแหนม แหนมแล้วก็คั่วจักจั่นประมาณซาวกว่าโตนี่แหละพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้องบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศพี่น้อง มาเข้า สู่ช่องบ่จอย ชาแนล MO คือเก่าพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้มา บ่มีหยังหลายพี่น้องปลากระป๋องมื้อนี้ กับ ปลากระป๋องกับพริกมื้อนี้พี่น้องได้กินปลากระป๋องกับพริกมื้อนี้แซ่บๆแหนม แหนมแล้วก็คั่วจักจั่นประมาณซาวกว่าโตนี่แหละพี่น้องซาวโต สำนี้แหละพี่น้องหลังจากไปการเมื่อคืนนี่พี่น้องได้สำนี้ มา พี่น้องแซ่บๆมีตัวอ่อนตัวแข็งนำพี่น้อง กับแจ่ว มีหยังหลายมาพี่น้องกินข้าวเด้อ แซ่บๆอืม จากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วมาพี่น้องกินข้าวคือเก่า กินกับแหนมพี่น้องนี่แหนมนี่ก็กินกับข้าวได้ แซ่บพี่น้อง ผักหญ้าก็บ่มีพี่น้อง มื้อนี้ มื้ออื่นตลาดพี่น้องวันศุกร์มื้ออื่น ศุกร์อาทิตย์หนึ่งสิไปครั้งหนึ่งพี่น้อง ของกินก็เลยหมด บ่กุ้มอาทิตย์ซ้ำพี่น้อง ผักหญ้าก็บ่มี สำนี้มีสำนี้กินสำนี้แหละพี่น้อง ออกบ่หลายพี่น้อง แต่ละปีก็หลายพี่น้องปีนี้จังได๋บ่มีบ่ค่อยมีพี่น้อง อิ่มพี่น้อง แบ่งให้แม่บ้านเพิ่นกินน้ำพี่น้อง มันมีน้อยเลยกินประหยัด กินซ้ำนี่พี่น้องเลยแบ่งให้แม่บ้านเพิ่นกินน้ำแต่แม่บ้านเพิ่นบ่ได้กิน แม่บ้านให้ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กินอิ่มแล้วพี่น้อง ก่อนสิลาก็ขอผากพี่ผากน้องผากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง แล้วขอขอบคุณที่เขามามึงมาส้มเนาะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องสบายดี